วันนี้นะครับเราจะมาทำละครเรื่องบ้านผีเจ้าสาวไปทำอะไรดีกว่าครับ นี่พวกนายเรียกฉันมาทำไมฉันกะว่า อ๋อฉันจะพาพวกนายไปล่าท้าผีที่บ้านเจ้าสาวร้างนายจะไปไหม อ่ะนะถ้าคนมาเยอะฉันก็ไปอ่ะฉันเรียกมาแล้วฉันจะไปแล้วนะ ใครจะมาก็มาเลยอ่ะ หิมะก็ตกด้วยวันนี้เป็น วันที่หิมะตก อ้าว จะไปทำอะไรงน่ะ ทำอะไรกันไม่รู้เรื่อง ไม่ออกทำไมทางโน้นน่ะ ทางนี้นี่ ทางนี้ก็ไม่ออก ไม่ออกอ่ะ นี่อ้าวหาไปอีกแล้วอ๋อนี่ เราไปดูบ้านผีเจ้าสาวกันโอเค จะขึ้นคันนี้ไปอ่ะ ก็ถึงแป๊บเดียวถึงแล้วก็ ไป ไม่พ้นไปดีกว่า เขาบอกว่าบ้านผีเจ้าสีท้ายซอย นี่ ต้องไปทางนี้ถึงจะถึง มา โอเค เรามาตรงนี้กันเลยดีกว่านะ ใช่จะถึงแล้วนะเราไปกันต่อเถอะ นี่ เมื่อไหร่จะถึงแล้วเนี่ยนี่ไงถึงแล้ว นายไม่กลัวผีเหรอ ไม่มานี่ถึงแล้วนี่ถึงแล้ว บ้านหลังนี้แหละ ฉันบอกนะ ลงมาสิลงมา มาตามฉันมาสิ มา ไปดูกันเลย นี่บ้านหลังนี้ มีผีไหมไม่รู้สิ ไม่เห็นมีอะไรผีเลย มา เฮ้ยเข้าบ้านดีกว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวนะฉันไม่ถ่ายคลิปหรอก อ้าวอุ้ย มันไฟดับ ไม่ไฟดับหรอกคะ ออกไปข้างนอกดีกว่า ทุกคนไฟดับ อะไรน่ะเรื่องจริงนะที่ข้างหลังอ่ะ ไหน นี่ไงเอ๊ะป้ายอะไรแดงๆไปดูกัน ดูกันเถอะ บ้านนี้มีผีดุ เว้ยไร้สาระน่ะไปดูข้างบ้านกัน อาจจะเป็นเรื่องไร้สาระก็ได้นะ ฉันว่ามันไม่ไร้สาระหรอกนะ นี่อะไรนะ ใครที่เข้ามาที่นี่ มันต้องตายด้วยฝีมือของกู ไม่น่ากลัวแล้วนะ กลับกันเถอะ อุ้ยเดี๋ยวเราไปดูข้างบน เฮ้ยห้องนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่ามีผีน่ะอุ้ย ดูข้างบนก่อนเถอะโอเค เฮ้ยดูข้างบนก็ได้อ่ะมาเลยมาเลย ข้างบนก็ข้างบน โอ้โห ขึ้นมาขึ้นมา
ตำแหน่งของตระกูลซ่างกวนที่มั่นคงในจิวหลีหรอกนะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะโอ้โหไปดูห้องที่ปิดตายกันอย่าเลยไม่งั้นแกโดนผีหลอกแน่ไม่เป็นไรอ่ะห้องนี้แหละห้องนี้มีผี ห้ามเข้าไป นั่นไงผีเจ้าสาว เฮ้ยอะไรน่ะใครเข้ามาในห้องนี้มันต้องตาย ว้ายผีหลอก อ่ะทุกคนอ่ะเราก็มาแล้วนะครับโอเค ดูกันว่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นวันนี้บ๊ายบายครับ อุ้ยตา